แพจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะพี่ตุ๋ม ผู้จัดการสมเด็จง่วนเชียง สาขาสามแยกโนนหัน มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถ กระบะแคปนะคะ Toyota Vigo Champ เป็นตัว Smart Cab G ค่ะ 2.5 cc รถปี 57 ใครที่สนใจ อยากได้รถยนต์มือสอง สวยๆนะคะ ดาวถูกๆ วันนี้เพียงแค่ 888 บาท สามารถติดตามได้นะคะ ใน Facebook สมเด็จง่วนเชียง สาขาสามแยกโนนหันนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ รถ ให้ดูนะคะ ออปชั่นต่างๆ ความสวยงามต่างๆของรถรวมถึง ราคารถเงินดาวน์และก็ค่างวดนะคะ ดูภายนอกกันก่อนนะคะ รุ่นนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รถปี 2014 เครื่องยนต์ 2.5 cc เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัว G เดี๋ยวมาดูภายนอกของรถรอบคันกันก่อนนะคะ ข้างหน้านะคะ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาด้วย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.5 cc VN Turbo 144 แรงม้านะคะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กมาจากโรงงานเลย สภาพรถ พร้อมใช้งานนะคะ ภายในของรถ ข้างในนะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ แล้วก็ คอนโซลจะเป็นสีดำ เบาะเป็นสีครีมนะคะ โอเค ไอเอาออกเลย ไอเอาออกเลยครับ ไปได้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังรถกันนะคะ ตัวนี้มา พร้อมกับ กันชนท้ายนะคะมีกันชนท้าย เป็นตัว G ค่ะ เอาไปได้เลยครับ มาดูฝั่งนี้ด้านในนะคะพี่ตุ๋มจะพาดูด้านใน ประตูเป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นระบบกระจกไฟฟ้า และก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ สามารถบังคับเครื่องเสียงได้ตรงพวงมาลัยนะคะ เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD นะคะ MP3 ยังรองรับ USB ได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ สามารถปรับและพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้านะคะ ใครที่สนใจรถ ดาวเพียงแค่ 888 บาทนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งาน วันนี้นะคะพี่ตุ๋มขายเพียงแค่ราคา 449,888 บาทนะคะ ดาวเพียงแค่ 888 บาท จัดเข้าธนาคารนะคะ ทางห้างไม่ได้จัดเอง ค่างวดอยู่ที่ 8,000 กับ 22 บาท ดาว 888 บาท พี่ตุ๋มแถมประกันภัยรถยนต์ เป็นประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจ สามารถโทรหาพี่ตุ๋มได้เลย 062-463-8887 นะคะ หรือว่าฝากเบอร์ไว้ก็ได้นะคะ ง่ายๆ ถ้าอยู่ใกล้ๆ ก็เข้ามาหาพี่ตุ๋มเลย มาเลือกได้เลยนะคะ คันไหนก็ได้ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ รถสำหรับวันนี้นะคะ ก็รีวิวคันนี้ก่อน สนใจรุ่นไหน แจ้งได้เลยนะคะ ครั้งหน้า เดี๋ยวจะหาปีใหม่ๆกว่านี้นะคะ มาให้ชม วันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ